บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังคำหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อยากคุยนานนาน นอกตู้นั้นคนเข้าคิวท่า เอาไว้มื้อหน้า เลิกงานสิโทรหาใหม่ บ่มีหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอฝากใจด้วยคำคิดฮอด บื้อ <laughs> ตะกี้จำเนื้อไม่ได้ <laughs> ก็เลยมันอ่ามันห่างไปนิดนึงตะกี้วรรคนั้นนะครับ <laughs> ร้องผิดร้องถูก แต่ก็ยังร้องคือเก่า บางคนบอกว่าเสียงน้าหนวดไม่ดีหน้าตาก็ไม่ดี ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันที่อุตส่าห์เข้ามาดูคนไม่หน้าตาไม่ดี สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปปลาว พี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามัน น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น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  Good morning. How are you today? Welcome to ฟิกเขาตาเที่ยง um, in นครพนม from Thailand บุ้ย <laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมา มาดูความรกหน่อย รกมากครับตอนนี้ นะครับ เอามาดูกันต่อนะครับสำหรับมะเดื่อฝรั่งตออุทุมพรที่เราเสียบตอนนี้ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วใกล้ที่จะทำเป็นสองระบบรากได้แล้ว ต้นก็เริ่มโตแล้วนะครับ ต้นโต จริงๆแบบนี้เด็ดยอดได้แล้วนะครับเด็ดยอดได้แล้วอันนี้ที่น้าหนวดเด็ดยอดรุ่นก่อน ก็เริ่มแตกยอด ช่วงนี้ งดการให้ปุ๋ยก่อนเพราะปุ๋ยของเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ ก็คือเราให้เขากินปุ๋ยเนี่ยให้หมดก่อนแล้วก็คือให้เขาชะลอการเติบโตสักนิดหนึ่ง นะฮะเนื่องจากว่าถ้าต้นเขาโตโตเกินในช่วงนี้นะครับมันจะทำให้เราให้กิ่งของเขาเนี่ย เวลาลมเพลมพัดเนี่ยมันจะทำให้ กิ่งหักหรือว่าฉีกได้เพราะฉะนั้นเราช่วงนี้ก็คือ ปุ๋ยเนี่ยงดก่อนนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถจะกรีดถุงได้นะแต่ว่าน้าหนวดไม่ค่อยว่างช่วงนี้นะครับ ก็คือต้องเอางานที่เร่งด่วนก่อนตอนนี้ เพราะว่าอีกที่หนึ่งตอนนี้ก็กำลังจะ ทำอีกสักแปลงหนึ่งนะครับ ก็ผสมผสานกันเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เลยปล่อยไว้ก่อน นะเดี๋ยวว่า ประมาณสัก วันสองวันเนี่ยน้าหนวดก็จะมากรีดนะครับ กรีดเทปออก เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราดู ที่เห็นรกแบบนี้นะครับก็คือ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเอ้ยไม่ไม่ใช่ตั้งใจอันนี้ตั้งใจไว้เลยนะครับตั้งใจไว้เนี่ยถ้าเราเห็นแบบเนี้ย เห็นไหมฮะก็จะเห็น ทั้งหญ้าอะไรเนี่ยเขาจะขึ้นรอบๆของต้นเนี่ยอันนี้คือเราตั้งใจจะไว้แบบนี้หนึ่งก็คือเก็บความชื้นไว้หน่อยหนึ่ง นะครับเพราะว่าช่วงนี้แล้งจัดเลยที่นี่นะครับ สองก็คือเวลาลมมาเนี่ยนะครับต้นไม้พวกนี้จะช่วยกันลมได้อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวบางคนบอกว่า น้าหนวดขี้เกียจแล้วคือคือปล่อยไว้แบบนี้นะฮะจริงๆแล้วหญ้านะผมเป็นคนที่ชอบตัดหญ้ามากนะครับช่วงนี้ก็คือเราไว้ให้เก็บความชื้นสักหน่อยหนึ่ง นะแล้วเราค่อยตัดทีเดียวเพราะว่ามันแล้งจัดหญ้าเนี่ยก็พอจะช่วยได้ เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะถ้าเราเทียบระดับดูแบบเนี้ย ก็จะเห็นว่ามีหญ้าเวลาลมมาเนี่ยหญ้าจะช่วยได้เยอะมากนะครับหญ้าพวกเนี้ย ป้องกันลม วันนี้น้าหนวดจะพยายามไม่ให้กล้องส่ายนะครับเพราะว่ามีพี่บอกมาวันก่อนว่าน้าหนวด เวลาน้าหนวดถ่ายนะกล้องมันจะส่าย เห็นไหมครับนี่ รอยแผลนะครับ ตอนนี้แผลสนิทดีมากเลยเดี๋ยวเขาจะออกอยาก เขาก็อยากจะมีระบบรากที่สองออกมาด้วย นะครับ นี่เห็นไหมฮะเราเราไว้อย่างนี้ก่อนนะครับหญ้าเนี่ยไม่ต้องไปเอาออกเขาก่อน แต่ว่าต้องระวังกิ่งตอนิดนึงกิ่งตอเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เขาจะแซมมามาด้วย พูดถึงเนี่ย ทำแบบนี้ดีนะผมว่านะครับหนึ่งก็คือเราได้ระบบรากที่มั่นคง นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามากมายเลยนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆดูสังเกตดูนะการปลูกมะเดื่อฝรั่งเนี่ย คุณไปดูเลยหลายๆที่หลายๆท่านเลยเขาจะบอกว่าการปลูกมะเดื่อฝรั่งมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่หมูเท่าไหร่ แต่ว่า สำหรับน้าหนวดเนี่ยก็คือผมปลูกแบบ แบบให้พืชดูดูแลพืชนะอยู่กันแบบง่ายๆนะครับ อ่า คือถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คืออยู่กันแบบบ้านๆนะครับ <laughs> เป็นมะเดื่อฝรั่งก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าอยู่กับน้าหนวดก็คือ ต้องอยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะลูกนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็ ดูผมให้ดูนะ นี่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะ ก็คือพอเรากรีดถุงปุ๊บเนี่ยนะครับ เราเว้นไว้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เอาทรายมากลบบนนะฮะ เอาเอาทรายผสมดินแล้วก็ผสมขี้วัวหน่อยหนึ่งมากลบ เพราะว่า ถ้าเป็นรากของมะเดื่อฝรั่งเวลามีทรายเนี่ยเขารากเขาจะวิ่งดี นะครับแต่ถ้าไม่มีทรายก็ไม่เป็นไรใช้ดินพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน นะฮะ เนี่ยนะครับดู ผมจะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆ ก็ไม่ถึงกับบ่อยมากนะฮะแต่ว่า เราจะได้เห็น การเจริญเติบโตของเขาเป็นระยะระยะไปนะครับ เนี่ย ต้นนี้เนี่ยนะหนวด มาแก้นะเป็นงานแก้เสียบ ดูดิ ไปงอกอยู่ข้างในหนุน ตาตาไปแตกข้างในนะฮะนะ ดูสิ เนี่ยไปแตกอยู่ในนั้น <laughs> อันนี้ตาบนนี่แตกนิดเดียวแต่ตาล่างจะออกใบแล้วดู เอออ่าครับ อันนี้แก้นะมีที่ที่น้าเสียน้าหนวดเสียบทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้ทั้งหมดรู้สึกว่าจะ ประมาณเกือบห้าสิบต้นนะฮะก็ก็มี ที่มีปัญหาอยู่ประมาณสามต้น ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าที่มีปัญหาเราก็เสียบใหม่ไปแล้วนะ เห็นไหมครับ ใครที่จะทำมะเดื่อฝรั่งแบบแบบนี้นะ ก็ทำได้เลย วิธีการก็ถ้าใครดูผมมาตั้งแต่ต้นก็คือคุณ เนี่ยฝนเนี่ยฝนมาเนี่ยคุณหามะเดื่ออุทุมพรไว้ นะครับหามะเดื่ออุทุมพรไว้ ปลูกก่อนฝนสักนิดหนึ่งมะเดื่ออุทุมพรหรือว่าปลูกพร้อมฝนก็ได้เพราะว่าอุทุมพรเนี่ยเขาจะชอบ อ่า เขาจะชอบน้ำนะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องฝน คุณหนอน เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องฝนนะอุทุมพรเนี่ย เพราะฉะนั้นปลูกได้เลยพอเราปลูกไว้พอฝนหมดปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจะเสียบได้เลย นะครับแล้วก็การเจริญเติบโตน่ะ จะเร็วมากนี่ที่ถ้ายิ่งใส่ปุ๋ยเนี่ยยิ่งเร็วกว่านี้อีกนะฮะ ใส่ปุ๋ยแล้วแบบว่าเราเราเอาปุ๋ยใส่แล้วเรา อ่า เราใส่ปุ๋ยเรา เรา อะไรเขาเรียกว่าถากรอบโคนน่ะ นะฮะถากถากรอบโคนแล้วเอาปุ๋ยใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็กลบเป็นสองระบบรากแล้วก็ให้น้ำโตเร็วมากอันนี้ผมผมอยากจะเลี้ยงให้เขาแบบว่าไปแบบธรรมชาตินะฮะแต่ว่าก็ถือว่าโตเร็ว นะครับเดี๋ยวมาดูทางนี้บ้าง เนี่ยดูนะครับ ตอนนี้ให้น้ำ ก็ให้น้ำเริ่มให้น้ำเมื่อวาน หลังจากฝนตกมานี่เป็นครั้งแรกที่ให้น้ำนะครับก็ประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งได้แล้วนะเนี่ยยอดแบบนี้จริงๆเราก็ต้องเด็ดออก นะครับเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ เราไม่ซีเรียสกับเรื่องทรงนะครับไม่ซีเรียสกับเรื่องทรง พวกนี้คือต้นที่เราแก้นะครับ ที่เราแก้ ผมผมชอบให้ออกมาเป็นทรงแบบเนี้ย แบบนี้นี่ถ้าเราบำรุงเนี่ยจะจะพุ่งเลยแต่ว่านี่ก็คือให้กินอาหารเรื่อยๆนะครับก็คือเราเราไม่เร่งเขานะครับ นะครับบางบางคนปลูกมะเดื่อฝรั่งเนี่ยต้องการที่จะให้เขาโตอย่างเดียวนะแต่แต่ผมไม่ไม่ชอบแบบนั้น นะผมผมไม่ชอบแบบนั้นผมชอบให้มันเป็นไปแบบ กึ่งธรรมชาติหน่อยหนึ่งก็คือให้เขาหากินบ้างเราให้ปุ๋ยบ้าง นะพอยอดเขาเริ่มหยุดพอหยุดเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เขาพักตัวนิดหนึ่งแล้วเราค่อยให้ปุ๋ยเขายอดเขาก็จะแทงออกมาใหม่ นะครับอย่าไปตกใจนะเวลาเราปลูกเนี่ยนะครับเราต้องปลูกให้มันให้มันกึ่งกับกับธรรมชาติเนี่ยมากที่สุดนะครับแล้วพืชของเราเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าเขาจะเอาตัวรอดได้ดี นะครับ จะเอาตัวรอดได้ดีแต่ถ้าเราไป อะไรเขามากเกินไปเนี่ยบางทีมันทำให้พืชของเราเนี่ยอ่อนแอ นี่กิ่งนี้ตอนนั้นควายกินนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะคือ พืชเนี่ยถ้าถ้าโดนน้ำลายของวัวควายไปเนี่ยมันมันจะออกมาเป็นแบบเนี้ย กิ่งตอก็มีนี่กิ่งตอ น้ำน้ำลายของควายเนี่ยก็จะจะอันตรายหน่อยหนึ่งกับพืช เดี๋ยวกิ่งตอแป๊บนึงนะครับ คือจะทำให้พืชของเราเนี่ยชะงักนะถ้าสมมุติว่า โดนน้ำลายควายไปแต่นี้เราผมตัดแล้วนะพอควายกินเสร็จผมก็ตัดเลย แต่มันก็จะแกลนนิดนึง ก็โอเคยังมียอดสองอยู่อีกยอดหนึ่ง นะครับ อันนี้เด็ดยอดได้เลยเนี่ยแบบนี้พอเด็ดยอดเราจะได้ยอดใหม่มาที่จะสวย สวยๆเลยก็ เหมือนเรามี เราปลูกมะเดื่อฝรั่งไว้สักห้าต้นแบบเนี้ยนะครับ ห้าต้นแรกเนี่ยเราไว้ทำแม่พันธุ์ก่อน พอเขาแตกมาเสร็จปุ๊บเราก็เด็ดยอดเพื่อให้ได้กิ่งก่อน เก็บกิ่งไว้ขยาย ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมกรีดเทปออก ไปดูรอยแผลของเขานะครับ เห็นไหมฮะรกๆแบบนี้แต่ว่ามะเดื่อก็จะอยู่ อยู่เป็นแถวเลยไหม อย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสอาจจะดูไม่สวยแต่ถ้าเราตัดหญ้าขึ้นมาวันไหนก็จะเด่นขึ้นมาทันทีเลยแต่ตอนนี้คือเราปล่อยให้เขา อยู่ลมมันมันมันแรงเนี่ยลมมันจะมาจากทางโน้นเห็นไหมฮะ ลมแรง ลมแรงมากที่เนี่ย ก็ไม่อยากให้ต้นเขาสูงเกินเพราะว่าเขายังอ่อนอยู่ นะฮะอ่อนอยู่แล้วก็สูงเกินเนี่ยไม่ได้ มันจะเด่นพอเด่นเสร็จปุ๊บลมก็จะตี นี่ไง อันนี้คือต้นที่น้าหนวดลองกรีดดู กรีดเทปดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้า เรามี ดินตอนนี้เราสามารถจะทำเป็นสองระบบรากได้เลยนะต้นเนี้ย ทำได้แล้วนะครับ เนี่ยไอตัว ที่เป็นของของตัวมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเขาก็อยากจะมีรากเหมือนกันมีรากเป็นของตัวเองเหมือนกัน รากของมะเดื่อฝรั่งเนี่ย จะวิ่งด้านบนนะครับ วิ่งหากินด้านบน ส่วนรากของมะเดื่ออุทุมพร จะหากินด้านล่างเพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยเราพยายามใส่ วัตถุธาตุที่เป็นอะไรที่โปร่งๆถึงผมถึงบอกว่าถ้ามีทรายนะก็จะถือว่าโอเคมาก นะครับตอนนี้ให้น้ำอยู่ ดูโตมากต้นนี้นะครับ ถ้าตัดยอดก็จะแตกดีมากเลยแบบเนี้ย โตเกินหน้าเกินตาหมู่ สองต้นเลยสองต้นที่โตเกินหน้าเกินตานี่ต้นนี้ต้นนี้ด้วยนี่ ต้นนั้นยังไม่กรีดออกผมทดลองกรีดต้นนี้ก่อนต่อไปก็เราก็คงจะกรีดแบบ ต้นไหนที่โตก่อนเราก็จะกรีดก่อนเลย แล้วก็ทำเป็นสองระบบรากก่อน นะครับอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับก็คือเราทำแบบ ง่ายๆอย่าให้ยุ่งยากจนเกินไปหนึ่งก็คือ อ่า มันจะลดต้นทุนในการ ผลิตของเรา นะครับสองก็คือเราไม่ซีเรียสเราก็ทำแบบสบายๆนะครับไม่เหนื่อยจนเกินไปถ้าเราเครียดกับการปลูกเนี่ยเราจะผิดทางทันทีเพราะว่าการปลูกพืชจริงๆแล้วมันทำให้เราผ่อนคลายด้วย ได้เป็นอาชีพด้วย ถ้าได้ผลผลิตก็ โอเคไปเลยถ้ามันตายทำไงนะหนวดคุยกับปอเมื่อวานซืนกุริโกะนะฮะคุยกันผมบอกว่าการปลูกพืชของผมเนี่ยจะต่างจากคนอื่น ถ้ามันตายเนี่ยผมจะไม่ไม่มานั่ง อะไรมากมายผมก็ปลูกใหม่ นะปลูกใหม่แล้วทีนี้ในการปลูกแต่ละครั้งเราก็พยายามสังเกตว่าสาเหตุที่มันเกิดเกิดขึ้นมาจากอะไร นะ แบบนี้นะครับดูต้นนี้ต้นนี้เนี่ยวันก่อนแก้นะครับแก้เนี่ยเพิ่งแตกยอดออกมาใหม่ นะสองยอดเริ่มออกมาแล้ว นะครับเอาโอเคเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นของเรา วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะอาจจะดูรกหน่อยนะครับอาจจะดูไม่สบายตาแต่ว่า ก็ขอให้รู้ไว้ด้วยว่าสบายใจ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการหลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้มานะครับส่วนท่านใดที่ไม่ชอบนะครับคือน้าหนวดไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย คอมเมนต์หรือว่าพูดที่มันเป็นคำที่มันมัน มันรุนแรงหรือว่ามันอาจจะหยาบหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับน้าหนวดไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันจะ มันจะบาป <laughs> มันจะบาปนะเออมันผิดศีลข้อมุสาเพราะว่าการพิมพ์ก็เหมือนการพูดเนี่ยทุกอย่างมันออกมาจากใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับถ้าไม่ชอบน้าหนวดก็ก็ไม่เป็นไรก็ต้องขออภัยด้วยที่ทำให้ไม่ชอบนะครับแต่ว่าผมก็ พยายามทำในสิ่งที่มันสามารถจะช่วยให้ นะครับช่วยให้บางบางทีมันสามารถจะจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนนะครับที่ ที่อาจจะ ทำมาแล้วแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ นะก็ลองเปลี่ยนมาทำแบบ รูปแบบของน้าหนวดบ้างนะครับส่วนเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัว นะนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอีกอย่างหนึ่งผมร้องให้ต้นไม้ผมฟังตั้งแต่สมัยผมปลูกหม่อนนะครับต้นไม้ทุกต้นเนี่ยก็จะได้ฟังเพลงน้าหนวดทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเพลงมันไม่เพราะหรือว่าเห็นหน้าน้าหนวดแล้วมันมันรู้สึกว่ามัน มันทำให้ให้พี่ๆน้องๆเนี่ยรู้สึกไม่มีความสุขเนี่ยนะครับให้กดข้ามไปนะครับ กดข้ามไปเราไม่ต้องมา อ่า อะไรกัน <laughs> นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันโดยโดยส่วนตัวเลยแล้วน้าหนวดก็ไม่เคยไปไปไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครนะครับถ้าถ้าสร้างความเดือดร้อนโดยการทำคลิปลงมาแล้วเนี่ยน้าหนวดก็ต้องกราบขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งจริงนะฮะนี่นะครับแต่ว่าเราก็ทุกอย่างนะฮะไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับน้าหนวดก็อโหสิกรรมให้แล้วก็น้าหนวดก็ขออโหสิกรรมจากเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันถ้าทำอะไรให้ผิดนะครับอ่าวันนี้นะครับก่อนจากการฝากช่องพี่ต้อมหน่อยต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plant นะครับ ช่องพี่ต้อมเนี่ยนะฮะได้สาระมากขอบคุณพี่ต้อมมากพี่ต้อมเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้น้าหนวดตลอดเลย นะครับได้ข้อคิดดีๆแนวทางดีๆนะครับในการปลูกพืชปลูกผักแล้วก็มีกำลังใจในการ ทำงานด้วยนะครับสำหรับพี่ต้อมนะฮะ อาจารย์ของน้าหนวด นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่ดูคลิปของน้าหนวดนะครับแวะไป กด subscribe ช่องพี่ต้อมนะกดติดตามไว้เลยนะครับพี่ต้อมก็จะมีเรื่องราวดีๆสาระดีๆเยอะแยะมากมาย นะครับให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ติดตามรับชมกันนะครับ นะอย่าลืมนะครับช่องต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plant อีกช่องหนึ่งนะครับช่องน้าหนวดนั่นก็คือช่อง เดโชสุกินนะครับเป็นช่องหลักของผมนะก็ไปดูวิธีการปลูกหม่อนการดูแลบำรุงรักษาหม่อนโอ้ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนี่ดูดิ ต้นนี้ก็กรีดได้นะตามหลักเนี่ย ดูสิโอ้โห เนี่ยต้นแบบนี้นะครับพอ เนี่ยได้ฝนสักรอบหนึ่งรับรองคอยดูนะเดี๋ยวก็ติดผลแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปหาหม่อนกินแล้วก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเลยนะครับคลิปหน้าเจอกับน้าหนวดใหม่ มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวิตวิตว้าวนี่ไงม่วง เอ็ม ที เอ็น ของเราสุกแล้ว เดี๋ยวเก็บ เอ็ม ที เอ็น กินสักหน่อยหนึ่ง ผลเล็กหน่อยหนึ่งเพราะว่า ต้นเขาไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่า ชัดสิลูก แต่ว่าหวานเหมือนเหมือนเรากินสาลี่เลยนะผมบอกให้กิน เอ็ม ที เอ็น ม่วง เอ็ม ที เอ็น เนี่ย นี่นี่หม่อนหม่อนอันนี้หม่อนนะฮะ เป็นหม่อนม่วงที่สามารถจะทำหม่อนแห้งได้หม่อนอบแห้งได้ตัวนี้ ผลจะใหญ่มากถ้าสมมติว่าต้นเขาสมบูรณ์อันนี้ดูต้นแคระแกรนมากเลย น้าหนวดไม่ได้ บำรุงรักษาดูแลเอ้า กลายเป็นขยายไปนี่ ดูต้นแคระแกรนมากเลยนะไม่ได้ตัดแต่งกิ่งด้วย อ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันน้าหนวดใหม่นะครับ มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ น้าหนวดล่ำลาไปแล้ว สวัสดีครับ